นะครับผมสวัสดีทุกช่วงเวลานะครับสวัสดีครับผมป้อมนะครับผมใน Ananmoney ขอให้ทุกคนมีกันนับอนันต์นะครับผม เอ่อแคมเปญนี้ถูกสร้างขึ้นมานะครับจากอ่าเฟรดรอฟ มาคา เอ่อเรโออืมไม่น่าใช่ผมว่า เพราะว่าถ้าเป็นสำเนียงของอ่า รัสเซียน่าจะไม่ใช่คำนี้ครับผมไม่แน่ใจนะแต่ สิ่งหนึ่งที่คุณควรจะรู้คือ เขาเป็นอ่า Prime Minister นะครับ Vice Prime Minister นะครับผมแล้วก็เป็น รัฐมนตรีเกี่ยวกับอะไรวะดิจิทัลยูเครนอ่ะปฏิรูปอ๋อ ได้ทำอันนี้ขึ้นมานะครับผมเรียกว่าโครงการ airdrop นะครับ Confirm Snapshot นะฮะในวันพรุ่งนี้นะครับ ถ้าเออจริงๆแล้ว หก พี เอ็ม ของเขาก็น่าจะตรงๆกับเราประมาณ อืมเกือบเกือบวันที่สี่แล้วครับผมของเรานะถ้าผมคาดคะเนไม่ผิดนะครับผม ถามว่า reward ที่เราจะได้รับคืออะไรนะครับผม เอ่อ จัสตินซันก็มีการส่งไปเหมือนกันนะครับทรอนคุณไม่รับบริจาคทรอนเหรอ อืม เดี๋ยวผมไปดู transaction หนึ่งนะครับผมอยากรู้เหมือนกัน ว่าส่วนใหญ่เขาจะโอนไปกันเท่าไหร่นะครับผม ชาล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 า คือ เราต้องเข้าใจก่อนนะว่าสิ่งที่เราสนับสนุนไปเนี่ย มันไม่ใช่เพียงแค่เราไปช่วยเหลือประชาชนในนั้นนะครับ เราเป็นผู้สนับสนุนสงครามแล้วนะ แยกให้ออกก่อนนะครับผมส่วนนี้นะแล้วก็ snapshot ที่เราจะได้รับนะครับผมส่วนใหญ่เขาจะส่งแบบ donation ไปนะ คือผมคิดว่าเขาน่าจะ snapshot ในส่วนเหมือนพี่มหาชัยเคยพูดนะครับในช่องของพี่มหาชัยนะครับผมบอกว่าน่าจะเป็นแบบ ศูนย์จุดหนึ่ง อย่างเงี้ยน่าจะทำให้ snapshot ได้เห็นนะครับผมแต่ transaction ที่เกิดขึ้นนะครับผมในเวลานี้ก็ราวๆหนึ่งล้านเก้าแสนดอลลาร์สหรัฐแล้วนะครับผมถือว่าค่อนข้างเยอะนะเป็นเหรียญอีเทอร์ที่ส่งไปหกร้อยสี่สิบนะครับผมถือว่าเยอะอยู่นะ ถามว่า airdrop ที่เราจะได้รับเนี่ยนะคืออะไรแล้วเราคุ้มค่าไหมที่เราจะได้รับนะครับผมก็มองว่า ความคุ้มค่าที่เกิดขึ้นเนี่ยถ้าใช้คำว่ารณรงค์สงครามเนี่ย ผมไม่ผมไม่โอเคนะครับสำหรับตัวผมนะผมไม่โอเคกับมันนะแต่ถ้าเราโอนไปเพราะเราอยากไปช่วยเหลือคนนะครับผมก็โอนไปเป็นสิทธิ์ของท่านนะครับผมนี่เป็นอะไรที่ผมรู้สึกว่าเออมันก็โอเคไม่ได้มีอะไรเดือดร้อนนะ สิ่งหนึ่งที่ผมมองและคาดคะเนไประยะยาวนะครับผม ยูเครน อ่ามีโอกาสตัดแบ่งประเทศไหมมีโอกาสนะครับผม ยูเครนมีโอกาสที่อ่า อาจจะ ไอตัว airdrop ที่เขาจะบอก confirm เนี่ย เราอาจจะได้กลับมาครับแต่เราก็คิดว่าผมคิดว่าไม่คงไม่คุ้มค่าขนาดที่ว่าเราควรจะต้องดีใจหรือเสียใจนะครับเพราะว่า มันไม่ได้ทำให้เอ่อมีอะไรเปลี่ยนแปลงขนาดนั้นนะแต่ คือการคาดคะเนของผมในยูเครนที่มีโอกาสเป็นไปได้ที่จะ airdrop นะครับ คือ การเข้าอ่ายูเครนโดย อืมไม่ต้องใช้วีซ่า อันนี้เป็นไปได้ครับผม คือสิ่งที่ยูเครนจะมอบให้เราได้ในส่วนที่เป็น airdrop นะครับ ที่เป็น เหรียญ คิดว่าน่าจะเป็นไปไม่ได้ เพราะว่าเขาเอาไว้ใช้ในรณรงค์สงครามของเขานะครับผมหรือเขาจะสร้างเหรียญยูเครนโทเค็นของเขาขึ้นมาเองก็ได้นะครับไม่เป็นไปได้นะครับ ผมมองภาพรวมในอนาคตของยูเครนว่า อาจจะ เหลือไม่เยอะเนี่ยสรุปให้ฟังนะ แล้วก็ เราไม่อยากให้สงครามมันเกิดขึ้น แต่มันก็น่าจะเกิดขึ้นในไม่ช้านะครับ อันนี้เป็นการคิดในแง่ที่ผมค่อนข้างที่จะลบที่สุดแล้วนะเท่าที่เป็นไปได้นะครับผมแต่อย่างนั้นก็อย่างนั้นที่สุดก็คือ ผมก็อยากจะให้ทุกคนนะครับผมชั่งใจในการทำอะไรก็ตามนะ ที่คุณรู้สึกว่าเฮ้ยคุณรู้สึกดีหรือไม่ดีนะครับผมแล้วก็เมื่อคุณจะบริจาคอะไรก็ตามคุณคิดในส่วนของที่คุณบริจาคไปนะครับ ว่าคุณได้ไปช่วยเหลือประชาชนของเขานะครับ ไม่ใช่เป็นการช่วยเหลือสนับสนุนสงครามนะ โอเคครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าผมป้อมสวัสดีครับ